การป้องกันและปราบปรามการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ในการบริหารโครงการรับจำนำข้าว รัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ระมัดระวังรอบคอบ และไม่ได้ปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต โดยวางมาตรการป้องกันและปราบปรามการทุจริตไว้ 4 มาตรการคือ 1. มาตรการป้องกันการทุจริตทุกขั้นตอน 2. มาตรการกลไกการตรวจสอบ 3. มาตรการลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพโครงการ 4. มาตรการปราบปรามการทุจริต ตัวอย่างมาตรการป้องกันการทุจริตทุกขั้นตอน เช่น 1. พัฒนาระบบงานและขั้นตอนต่างๆให้ดีขึ้น 2. จัดทำคู่มือปฏิบัติงานให้ผู้ปฏิบัติดำเนินการอย่างถูกต้อง 3. ตั้งคณะอนุกรรมการควบคุมตรวจสอบส่วนกลางและภูมิภาครวม 14 คณะ 4. ใช้เทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เช่น ระบบ GPS ตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูก CCTV ควบคุมสต็อกข้าว ระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ ควบคุมการรับจำนำและออกใบประทวน 5. จ่ายเงินจำนำข้าวเข้าบัญชีชาวนาผ่านธกส. 6. ตั้งคณะอนุกรรมการปิดบัญชีข้าวโดยเฉพาะรัฐบาลแรก มาตรการกลไกการตรวจสอบเพิ่มเงื่อนไขและเข้มงวดมากขึ้น 1. การขึ้นทะเบียนเกษตรกร ใช้เทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียม GPS ในการทำประชาคม สุ่มตรวจพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นเป็น 20% 2. ณ จุดรับจำนำข้าว มีตัวแทนเกษตรกรจากสมาคมชาวนา เพิ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพิ่มจุด CCTV 3. ใช้ระบบเซมิออนไลน์ ออกใบประทวน ระบุจำนวนข้าวจำนวนเงิน ให้ชาวนาไปรับเงินที่ธกส. 4. คณะตรวจสอบของจังหวัดและส่วนกลางตรวจสอบต่อเนื่อง มาตรการลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพโครงการ 1. นำข้อเสนอหน่วยงานต่างๆ เช่น ปปช.สตง.มาปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพ 2. มีสัญญาให้ผู้เข้าร่วมโครงการรับผิดชอบ กรณีข้าวเน่า ข้าวหาย ข้าวเสียชัดเจน พร้อมมีสัญญาประกันภัย 3. กระทรวงการคลังรักษาระดับหนี้สาธารณะที่ร้อยละ 46 ขณะที่กรอบกฎหมายกำหนดไม่เกินร้อยละ 60 ของ GDP และภาระหนี้ต่องบประมาณเพื่อชำระเงินต้นและดอกเบี้ย รักษาระดับที่ร้อยละ 7.4 ขณะที่กรอบกฎหมายกำหนดไม่เกินร้อยละ 15 ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี 4. หลังช่วยเหลือชาวนาจนประสบความสำเร็จ ภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลัง ให้ลดปริมาณรับจำนำจากจำนำทุกเม็ดเป็นรายละ 500,000 บาท และ 3.5 แสนบาท 5. สร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนให้เกษตรกร กำหนดพื้นที่เพาะปลูกที่เหมาะสมหรือเกษตรโซนนิ่ง ลดต้นทุนการผลิต ใช้ข้าวพันธุ์ดี ส่งเสริมนโยบายเกษตรปราดเปรื่อง มาตรการปราบปรามการทุจริต 1. นายกยิ่งลักษณ์ให้นโยบายป้องกันและปราบปรามการทุจริตอย่างเข้มงวดเด็ดขาดตั้งแต่เริ่มโครงการเดือนกันยายน 2554 เป็นต้นมาอย่างต่อเนื่อง 2. แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและปราบปรามการทุจริตโดยรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเป็นประธาน สามารถจับกุมดำเนินคดีผู้กระทำผิด 276 คดี ซึ่งการตรวจสอบเข้มงวดและเอาผิดจริงจังป้องกันการทุจริตได้เป็นอย่างดี 3. เมื่อมีข้อกล่าวหาทุจริตก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนพร้อมสั่งการลงโทษเด็ดขาด จากมาตรการทั้งหมดถือเป็นเจตนารมณ์ความทุ่มเทใส่ใจของนายกยิ่งลักษณ์เพื่อบูรณาการป้องกันและปราบปรามการทุจริตทุกขั้นตอน